มาแจ้งข่าวร้ายนะครับสำหรับคู่เอกไก่ทองท่าพระนะครับผม ก็เป็นทางด้านเทพลีลานะครับผมที่ไปเจอกับทางด้าน ก.เพชรบูรพานะครับผมก็เป็นทางด้านเทพลีลานะครับผมถอนตัวไปเพราะว่าขนปีกมันหลุดนะครับพี่น้อง ก็ไม่เป็นไรนะครับผมทางด้านเพชรกำไรนะครับผมก็เข้ามาแทนทางด้านเทพลีลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งตรงนะครับผมดูตัวออนไลน์กับ ก.เพชรบูรพาตรงกับเพชรกำไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เปลี่ยนจากเทพลีลาเป็นเพชรกำไรนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับผม ค่าสินสอดนะครับ 6.6M นะครับผมที่เดิมเลยนะครับ ไก่ทองท่าพระ แล้วก็วันเสาร์ที่ 17 ที่จะถึงนี้นะครับผมเดือนนี้เลยนะครับ ก็ชอบใครเชียร์ใครนะครับ หรือท่านใดรอข้อมูลนะครับ ก็รอติดตามกดติดตามกับผมไว้เลยนะครับ ถ้ามีข้อมูลข่าวสารมาแจ้งนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปข้อมูลข่าวสารให้ทราบโดยไวเลยนะครับ หรือท่านใดอยากดูถ่ายทอดสดอยากดูคลิปย้อนหลังนะครับ ก็ไปเข้ากลุ่มที่หน้าช่องกับผมดูได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับผม สวัสดีครับ